สวัสดีแฟนเพจนะครับมาเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันพฤหัสบดีที่ 22 มิถุนายนนะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ รายการศึกเพชรยินดีนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับ True4U 24ถ่ายทอดสดตอน 6 โมงนะครับ คู่ที่1นะครับเป็นการเจอกันของเจ้าโฮโมระววันชัยนะครับนักชกจากญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ก็เจอกับจอมโหดสิทธิ์ครูเยี่ยมนะครับก็ราคาเรทอยู่ที่เจ้าโฮโมระต่อเสียด8นะครับโฮโมระเนี่ย ก็ซ้อมเอวัสปอร์ตนะครับอายุ 15 ปีนะครับก็ชกมวยมาประมาณ 40 ไฟต์ละ ก็เป็นมวยขวาฝีมือดีครบเครื่องนะครับ ผลงานก็มีชนะน็อกยกที่ 2 เจ้าลุง 3B นะครับแพ้เจ้าข้าวนอกนาและก็ไปแพ้เจ้าปิ่นสยาม ขณะที่คู่ชกนะครับจอมโหดสิทธิ์ครูเยี่ยมนะครับจอมโหดก็มวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมนุ้ยสี่มุมเมืองคู่นี้ชกกัน 97 ปอนด์นะครับยังไม่ถึง100 ปอนด์ทีเดียวก็มวยจากบุรีรัมย์นะครับก็อายุ 16 ปีรุ่นพี่นะครับผลงานมีแพ้เจ้าเทียนหลวงนะครับ แพ้เพชรเตชินและก็ไปชนะน็อกยกที่ 3 เจ้าเสือขาวนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าฮูมูระนะครับนักชกญี่ปุ่นก็จริงนะครับแต่ว่าอาวุธหลากหลายเหลือเกินส่วนคู่ที่2นะครับ <coughs> สายฟ้ากอสามัคคี วันนี้เจอกับเจ้าเพชรกาก้าโชติบางแสนนะครับก็ราคาอยู่ที่สายฟ้าต่อ 19นะครับ ชกกัน107นะครับเจ้าสายฟ้ามา 108.3 ก็ลดไป 1.3 นะครับมวยจากโคราชนะครับซ้อมปิ่นสินชัยอายุ 19 ปีนะครับเป็นมวยขวาฝีมือดีครับวงในมีลูกขวางหน้าบูดูดันนะครับผลงานก็มีแพ้เพชรรัตนะนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะโล่เงินและก็ชนะเพชรมนตรีนะครับก็3ไฟหลังเนี่ยแพ้1ชนะ2ขณะที่เพชรกาก้าโชติบางแสนนะครับเมื่อเช้ามา 117.6 ลดไป 0.6 นะครับมวยจากมหาสารคามนะครับซ้อม ที่สนามกีฬากลาง ระนองนะครับ ก็สพลระนองก็มวยสดนะครับชนะติดต่อกันมาหลายไฟต์ละไฟต์ล่าสุดก็มีชนะน้ำตาเดือดก่อนหน้านี้ก็ชนะโปเต้ชนะน็อกยกที่2เพชรพลายงามและก็ไปชนะเจ้าทองนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะน็อกยกที่4เจ้าเจริญเกียรติยศอีกคู่นี้ชอบมวยฟอร์มสดนะครับอย่างเจ้าเพชรกาก้านะครับคู่นี้ออกรองนะครับไปที่เพชรกาก้าโชติบางแสนนะครับส่วนคู่ที่3นะครับคู่นี้ราคาต่อแพงใช้ได้เลยด่วน99สอเจ้าโต้งปลาจีนนะครับวันนี้เจอกับเจ้าน้ำพุไกรสุรภพบ็อกซิ่งยิมนะครับก็ราคาเรทอยู่ที่ด่วน99ต่อ52นะครับ ด่วน99นี่มวยจากยโสธรนะครับซ้อมอเพชรขุนศึกนะครับก็ดีกรีแชมป์105 ปอนด์ <coughs> เวทีสยามอ้อมน้อยนะครับก็เป็นมวยเข่าครับเตะหนักต่อยแรงสปีดต้นจัดลุ้นนับน็อกนะครับด่วน99เนี่ยโอ้โหตัวนี้อันตรายเหลือเกินผลงานก็มีเสมอกับบ้านทองนะครับชนะมังกรเพชรชนะน็อกจากกั้วและก็ชนะน็อกยกที่4เพชรด่วนเป๋ชนะน็อกจากกั้วคู่นี้มีโอกาสนับน็อกกันนะขณะที่น้ำพุนะครับน้ำพุเนี่ยเมื่อเช้ามา 106.7 ลดไป 1.7 นะครับมวยจากศรีสะเกษซ้อมไก่ศิลปภพบ็อกซิ่งยิมนะครับก็อายุ 19 ปีผลงานก็มีชนะปลายฟ้านะครับชนะเดชพระจันทร์และก็ชนะเพชรใหม่และก็ไปชนะประสาทชัยสดเหมือนกันนะครับน้ำพุแต่ว่าวันนี้เจอของหนักของแรงเลยเจอ เจ้าด่วน99ประเภทตัวเล็กแต่ว่าใจโตนะครับอาวุธหนักแรงคู่นี้ชอบไปที่ด่วน99นะครับมองว่ามีโอกาสนับน็อกนะครับส่วนคู่เอกครับ ยอดธงสจโต้งปาจีนนะครับวันนี้เจอกับเพชรวันชัยวสังประภัยนะครับก็131นะครับยอดธงก็มา132ลดไป ยอดธงมา133นะครับลดไป2ปอนด์ ก็ราคาอยู่ที่เสมอยอดธงนะครับยอดธงก็มวยจาก8ริ้วนะครับก็เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือดีนะครับผลงานมีแพ้ปาฏิหาริย์ชนะเพชรวันชัยและก็เสมอเพชรวันชัยนะครับขณะที่เพชรวันชัยก็มวยจากชุมพรนะครับซ้อมเดชรัตน์นะครับประเภทมวยฝีมือเลยนะครับผลงานก็มี ชนะเจ้าก้องเกียรตินะครับแพ้ยอดธงและก็เสมอยอดธงคู่นี้ชอบไปที่ยอดธงนะครับความน่าเชื่อถือมาตรฐานดูดีกว่าครับเพชรวันชัยเนี่ยบางวันก็ดีบางวันปลายๆก็ไม่ค่อยดีเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะครับคู่นี้ชอบที่เจ้ายอดธงสจโต้งปลาจีนนะครับ มาต่อช่วงที่2นะครับก็ถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด789นะครับเจ้ายอดแดนไตรองออสหนองไม้แดงนะครับเจอกับนกแก้วมวยไทยออโต้อาวันนะครับก็ราคาเลยเปิดใครต่อ19ลองนะครับคู่นี้ยกมาแทนทั้งคู่นะครับชกกัน117ปอนด์ไอ้เจ้ายอดแดนไตมา 117.2 ลดไป 0.2 นะครับ มวยซ้ายจังหวะฝีมือดีครับเตะซ้ายต่อยซ้ายวงในก็มีลูกขวางหน้านะครับก็ IQ ดีครับชกฉลาดผลงานก็มีแพ้น็อกยกที่2เจ้าเหินแพ้เทพมังกรนะครับและก็แพ้เพชรน้ำหนึ่ง3ไฟหลังเนี่ยรูดมหาราชเลยแพ้รวดเลยนะครับขณะที่นกแก้วนะครับเมื่อเช้ามา 118.4 ลดไป 1.4 นะครับนักชกจากสปป.ลาวนะครับก็ประเภทมวยเปิดเกมนะครับเตะหนักต่อยแรงบู๊ดุดันนะครับผลงานก็มีชนะเจ้าเพชรทองนะครับชนะน็อกยกที่4ฟ้าสั่งและก็ชนะเพชรชิงชัยผลงานแตกต่างกันสิ้นเชิงเลยนะครับ นกแก้วชนะรวดเลยขณะที่เจ้ายอดเด่นไปแพ้รวดเลยคู่นี้ชอบที่นกแก้วนะครับส่วนคู่ที่2นะครับฟ้าประจักษ์เหลี่ยมธนวัฒน์นะครับวันนี้เจอกับเจ้ายานิดลูกสิงห์นำชัยนะครับนักชกจากประเทศฝรั่ง ราคาอยู่ที่ฟ้าประจักษ์ต่อ19นะครับฟ้าประจักษ์มา 148.2 ลดไป 0.2 นะครับมวยอุบลนะครับอายุ 28 ปีแล้วก็เป็นมวยซ้ายครับประเภทเดินหน้าท้าชนกล้าบู๊กล้าแลกผลงานมีชนะจิมมี่นะครับชนะน็อกยกที่1เจ้า เลมอนนักชกจากอูกันดาแล้วก็ชนะเจ้าแพรวพราวขณะที่ ยานิดนะครับนักชกจากฝรั่งเศสเมื่อเช้าก็มา 148 นะครับก็ผลงานไฟล่าสุดของเจ้ายานิดนี่ก็ชนะเผด็จศึกเดอะไบรท์คลับนะครับที่ศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฟ้าประจักษ์นะครับ <coughs> ฟ้าประจักษ์เหลี่ยมธนวัฒน์หรือว่าฟ้าประจักษ์เสถียรมวยไทยนะครับส่วนคู่ที่3นะครับราศีสิงห์สอสิงห์อยู่นะครับเจอกับยอดศิลปะรถสวยจากเจสายพริ้วนะครับราคาเรทอยู่ที่ใครต่อ19รองนะครับคู่นี้ชกกัน119นะครับ ราศีสิงห์มา 119.2 ลดไป 0.2 นะครับมวยจากบึงกาฬนะครับซ้อม มวยจากบึงกาฬก็เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือดีนะครับผลงานก็มีชนะนพรัตน์นะครับชนะตานิโลบราซิลแล้วก็ไปชนะเจ้าเด่นจำปาขณะที่ยอดศิลปะนะครับยอดศิลปะหรือว่าเจ้า ศิลปะไทยครูเยี่ยมเดิมเมื่อเช้าก็มา 119.2 ลดไป 0.2 นะครับมาแทนเจ้าพม่าน้อยนะครับสำหรับเจ้ายอดศิลปะก็มวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมรุ่นสวยจัดเจตประเภทมวยขวาครับจังหวะฝีมือดีนะครับผลงานยอดศิลปะไฟล่าสุดก็มีแพ้เจ้าชลันนะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้เพชรน้องฟูมแล้วก็ชนะเจ้าเพชรน้องโฟนนะครับคู่นี้ชอบไปที่ราศีสิงห์นะครับก็การเตรียมตัวฟิตซ้อมดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นมวยในรายการชอบไปที่ราศีสิงห์นะครับส่วนคู่เอกนะครับโอเล่ อึ่งอุบลนะครับหรือว่า MC77 วันนี้เจอกับปราบศึกพยัคฆ์คำพันธ์นะครับก็ ราคาเรทอยู่ที่โอเล่ต่อ 11.8 นะครับโอเล่ต่อน้ำหนักให้1ปอนด์นะครับชก128ต่อ129นะครับโอเล่มา 129.3 ลดไป 1.3 นะครับมวยจากอุบลนะครับซ้อมจากติ๊กอุบล อายุ15ปีนะครับก็ผลงานก็มีชนะเจ้าธนูสิงห์นะครับ ชนะเจ้าปราบศึกและก็ไปแพ้วันพเด็จนะครับขณะที่ปราบศึกนะครับ ก็มวยจากอุบลเหมือนกันนะครับมวยบ้านเดียวกันซ้อมศิษย์แก้วประพลนะครับมวยรุ่นพี่นะครับ18ปีผลงานก็มีชนะเจ้าลีเลนะครับแพ้เจ้าโอเล่และก็ไปแพ้เจ้าติโต้วันนี้ปราบศึกมาแก้มือนะครับราคาเรทอยู่ที่เจ้าโอเล่ต่อเศษ8คู่นี้ยังชอบไปที่โอเล่นะครับโอเล่อึ่งอุบลนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดนะครับรายการศึกเพชรยินดีที่เวทีราชดำเนินวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ